สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไร เราได้
จะ
หืม
กดให้มันถ่าย
เปิดแชทด้วยนะ เผื่อ เป็นซะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคุยเรื่องภาษี เอ่อ ขอโทษ คุยเรื่องกฎหมายเวนคืนนะคะ ในหมวดของภาษีอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เป็นประเด็นของ เอ่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวินิจฉัยเป็นการรักษาสิทธิ์ของผู้ที่ถูกเวนคืนนะคะ กฎหมายเวนคืนนี้ก็คือกฎหมายที่บังรัฐเนี่ยบังคับซื้อ เอ่อ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างคืออสังหาริมทรัพย์จากเอกชนนะคะ โดยเอาไปจัดทำวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์สาธารณะ ทีนี้กฎหมายเวนคืนเนี่ยมันจะมีสองฉบับนะคะ ใช่อย่าขยับ พี่ขยับนะ ก็คือ เอ่อ ฉบับแรก ฉบับแรกจะเป็นพรบเวนคืน สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่งใช้มาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาก็จะเป็นพรบเวนคืน อ้าว พอตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย จะใช้ตามพรบเวนคืน สองห้าหกสอง นะคะ ทีนี้ เอ่อ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ที่นำมาคุยกันในวันนี้นะคะ จะเป็นไปตามพรบเวนคืน สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยจะบอกวิธีการว่า เอ่อ สามารถเอาไปแอพพลายใช้กับการรักษาสิทธิ์ตามพรบเวนคืน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับปัจจุบันอย่างไรนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ตามข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ ก็จะเป็นกรณีที่ ที่ เอ่อ ทายาทของผู้ถูกเวนคืนที่ดินนะคะ เพื่อเอาไปสร้างคลองส่ง เอ่อ คลองส่งน้ำดิบ ก็คือการประปานครหลวงเนี่ยมีการเวนคืนที่ดินนะคะ ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ดอนตูม กำแพงแสนต่อเนื่องกันก็คือกาญจนบุรีมานครปฐมนะคะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยเจ้าของ ที่ดินเสียชีวิตลง ทายาทซึ่งยังไม่ได้รับเงินค่าเวนคืนเนี่ยก็เลยไปร้องไปฟ้องศาลปกครองนะคะ แต่ว่าในระหว่างฟ้องเนี่ยก็ส่งประเด็นว่า คำวินิจฉัยเอ่อการที่พรบเวนคืนเนี่ย สามสิบเนี่ยกำหนดว่า <coughs> กำหนดในมาตราสามสิบสี่นะคะว่า ถ้าเกิดว่า ผู้ถูกเวนคืนเนี่ยนะไปขอรับเงินเกินสิบปีให้เงินนั้นตกเป็น ตกเป็นของรัฐไป ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนั้นนะคะ ทีนี้คดีนี้ก็มันมีปัญหาที่ว่า ผู้ถูกเวนคืนเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว เจ้าของที่ดินน่ะคนที่เป็นทายาทเนี่ยฝ่าจากกระบวนการรวบรวมเอกสารหลักฐานอะไรเนี่ยเขาก็ อันนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยซึ่งเป็นทายาทนะคะ มีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เพื่อขอรับเงินค่าเวนคืนนะคะในฐานะทายาท แต่ว่าทางการการประปานครหลวงบอกว่า เงินเนี่ยได้เอาไปฝากไว้กับธนาคารออมสินแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ เกินกว่า สิบ ปีนับจาก วันที่มีการวางเงิน ก็คือในการเวนคืนเนี่ย ผู้เวนคืนนะคะ ก็คือหน่วยงานของรัฐเนี่ย ก็มักจะเอาไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารออมสินในชื่อของเจ้าของโฉนดนะคะ โดยวรรคไว้ข้างหลัง เช่น นายจุดๆๆโดยการประปานครหลวงนะคะ แล้วก็ขบวนการก็คือ ผู้ถูกเวนคืนต้องไปทำหนังสือขอรับ แล้วก็ตกลงเคลียร์เอกสารอะไรกันให้เรียบร้อย แล้วทางฝ่าย ผู้เวนคืนเนี่ยถึงจะทำใบมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจให้ไปเบิกตังค์ได้นะคะ ในกรณีนี้ก็คือว่า มันเกิน สิบ ปีนะคะ จากปี สี่สาม ไปถึงปี หกสิบ เนี่ยเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี ปัญหาก็คือว่าในเมื่อ ตัวบทกฎหมายพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืน สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยบัญญัติไว้ในมาตรา สามสิบสี่ อย่างนี้เลยเนี่ย ถามว่าจะมีกฎหมายอื่นใดที่จะ รักษาสิทธิ์ให้กับผู้ถูกเวนคืน กฎหมายนั้นก็คือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ในกรณีนี้ก็จะมีข้อโต้แย้งกันว่าการที่พรบเวนคืน สามสิบ เขียนว่าให้ไปรับภายใน สิบ ปีเนี่ยถ้าไม่รับถือว่าตกเป็นของ แผ่นดินเนี่ย ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดรัฐธรรมนูญให้ดูนะคะก็วันนี้ก็ถือว่าเรียนกฎหมายกันนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ <coughs> นะคะ ประเด็นที่เป็นข้อโต้แย้งกันคือมาตรา ยี่สิบหก มาตรา ยี่สิบหก นะคะ มันจะมีวรรคหนึ่งกับวรรคสอง <coughs> ผู้ช่วยก็ไปซะแล้ว ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง มาตรา ยี่สิบหก นะคะ การตรากฎหมายที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิ์ เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไป ตามเงื่อนไขตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรมนะคะแต่ว่า point ของคดีนี้คือ คือเรื่องการเพิ่มภาระนะคะ ไม่เป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลของบุคคลนะคะก็คือของเจ้าของที่ดินที่ถูกเวนคืนนะ เกินสมควรแก่เหตุและกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็ต้องระบุความจำเป็นในการจำกัดสิทธิ์ไอ้การระบุความจำเป็นในการ จำกัดสิทธิ์นี่ก็คือจะระบุไว้ในพระราชกฤษฎีกาเวนคืนอยู่แล้วนะคะทีนี้ ในคดีนี้ ศาลก็มี คำวินิจฉัยว่า คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่สามารถเอาไปอ้างอิงในภายหลังได้นะคะ ก็คือ การกำหนดว่าหากไม่ดำเนินการภายในกำหนดสิบปีนะ จะมีผลให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดินเป็นเพียงบทบัญญัติที่ ที่เพื่อความสะดวกของรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียวแต่เพียงฝ่ายเดียวคือถือตามความสะดวกของรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียว ไม่คำนึงถึงสิทธิ์ของบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืน และยังไม่คำนึงถึงกรณีที่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทน อาจมีเหตุขัดข้อง คือในคดีนี้เนี่ยมันมีเหตุขัดข้องหลายประการนะคะ ในรายละเอียด ในการแสดงสิทธิ์ของตน หรือกรณีที่อาจทำให้ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามระยะเวลาดังกล่าวนะคะ ทั้งรัฐใช้อำนาจในการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ อันกระทบต่อสาระสำคัญของสิทธิ์ ในทรัพย์สินของบุคคลที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ คำนี้ก็หมายความว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติไว้ในอีกมาตราหนึ่งว่าเออสิทธิ์ในการสืบมรดกเนี่ยเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะคะ ก็คือทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยย่อมตกไป ตกเป็นทรัพย์ของทายาทเป็นมรดกแก่ทายาทนะคะ ก็รัฐต้องมีหน้าที่จ่ายค่าทดแทนที่เป็นธรรมแก่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืน นะคะ ในกรณีนี้ก็คือว่าสรุปแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นว่ามันเป็นการ เอ่อ เห็นแก่ประโยชน์ของฝ่ายรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็ การที่เขาถูกเวนคืนเนี่ยเขาก็มีเขาก็ถูกภาระจำจำเป็นโดยกฎหมายที่จะต้องเสียสละเพื่อประโยชน์สาธารณะอยู่แล้ว แล้วจะมาตัดสิทธิ์เขาให้ ต้องรับเงินภายในสิบ ปี โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคือกฎหมายเขียนเป็นบทบัญญัติเสร็จเด็ดขาดโดยที่ไม่ได้เขียนว่าโดยมีเหตุอันสมควรอะไรทำนองนี้นะคะ ทำให้ เท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ มีคำวินิจฉัยว่าการที่พรบเวนคืน สองห้าสามศูนย์ เนี่ยบัญญัติไว้อย่างนี้นะคะ เป็นการขัดต่อมาตรา ยี่สิบหก อนุหนึ่ง ของ ของรัฐธรรมนูญนะคะ ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายก็จะออกจะสงสัยอยู่ว่าเออมันภาษามันแปลกๆ แต่ว่ามันเชื่อมโยงกันนะคะ อันนี้คือมาตรา ยี่สิบหก ที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขัดนี่คือขัดอนุหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าขัดอนุสอง ขัดอนุหนึ่งในแง่ที่ว่าเป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุนะคะ นี่นะคะ พอยต์ตรงนี้ ประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญนะคะ ที่สามารถนำไปใช้อ้างอิงได้ในภายหลังนะคะ เพราะว่า เอ่อ คำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ มีผลผูกพันต่อทุกองค์กรของรัฐนะคะ สามารถเอาไปอ้างได้เลย แต่ว่าประเด็นปัญหาก็คือว่า พรบเวนคืน สองห้าสามศูนย์ เนี่ยหมดผลบังคับใช้ไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสอง พอ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกสอง เนี่ยก็มาใช้พรบเวนคืน สองห้าหกสอง แล้ว ดังนั้นคำวินิจฉัยนี้นี้จะสามารถนำไปใช้อ้างอิงกับพรบเวนคืน สองห้าหกสอง ได้หรือไม่ ทีนี้เรามาดูกันว่าในพรบเวนคืน สองห้าหกสอง เนี่ยเขียนไว้อย่างไร จะบัญญัติไว้ในมาตรา อันนี้จะเป็น จะเป็นพรบเวนคืน สองห้าสามศูนย์ เดิมนะคะ ก็คือจะเขียนไว้ว่าในมาตรา สามสิบสี่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไปแล้วนะคะ จะเขียนไว้ว่าการร้องขอรับเงินที่วางไว้ตามมาตรา สามสิบเอ็ด ให้ร้องขอรับภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่มีการวางเงิน ถ้าไม่ร้องขอรับภายในกำหนดเวลาเช่นว่านั้นให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน อันนี้คือมาตรา สามสิบสี่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาไปแล้วว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูของบทบัญญัติในปัจจุบันบ้างคือมาตรา สี่สิบแปด นะคะ ของพรบเวนคืน สองห้าหกสอง มาตรา สี่สิบแปด ก็จะบัญญัติไว้ในทำนองเดียวกันเลย ใจความสำคัญ ใจความความหมายของกฎหมายก็เหมือนกัน ก็คือว่าเงินค่าทดแทนที่วางไว้ ถ้าผู้มีสิทธิ์ไม่ไปขอรับนะคะ แค่กระบวนการขอรับนะคะ ยังไม่นับกระบวนการได้รับจริง คือไปตั้งสิทธิ์ขอรับ ยื่นเรื่องไว้ ภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่มีหนังสือแจ้ง หรือวันที่ปิดประกาศให้ตกเป็นของแผ่นดิน ทีนี้เราก็มาถึง point ของเรานะคะว่าในเมื่อในเมื่อเป็นคำวินิจฉัยของพรบเวนคืน สามสิบ เนี่ย เราก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็คือในขั้นตอนของการอุทธรณ์ค่าเวนคืนตามพรบเวนคืน หกสอง เนี่ย เอ่อ ผู้อุทธรณ์เนี่ย ซึ่งไม่ควรจะทำเองนะคะ ควรจะจ้างผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะสามารถที่จะแนบตามความเห็นส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแนบ เอ่อ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอันฉบับนี้นะคะ เข้าไปในสำนวนได้ เพราะว่ามันเป็นกรณีที่เทียบเคียงกันได้อย่างชัดเจนมากนะคะ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ ที่ สองทับสองห้าหกสี่ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดมีกรณีนี้กับพรบเวนคืน สองห้าหกสอง ก็สามารถใช้คำวินิจฉัยนี้เข้าไปได้ เอ่อ เดี๋ยวจะอัปโหลดเอาไว้ใน ใน เอ่อ ตัว ตัวที่เป็นส่วนคอนเทนต์นะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่ต้องการจะใช้ประโยชน์ สรุปก็คือถึงแม้จะเป็นกฎหมายคนละตัว แต่ว่าเนื่องจากบทบัญญัติมาตรา สามสิบสี่ เดิมกับมาตรา สี่สิบแปด ใหม่เนี่ย ใช้ข้อความที่มีใจความสำคัญเหมือนกันนะคะ คือกำหนดผู้ถูกเวนคืนต้องไปขอรับเงินที่ถูกเงินที่เป็นค่าทดแทนภายใน สิบ ปีนะคะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าการบัญญัติเช่นนี้เป็นการเพิ่มภาระแก่ฝ่ายเอกชน ฝ่ายเจ้าของที่ดินเกินสมควรขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้ามีปัญหานี้กับพรบว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ พศสองห้าหกสอง ซึ่งใช้ตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกสอง เป็นต้นมาเนี่ย ก็ในขั้นตอนอุทธรณ์สามารถที่จะแนบคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้เข้าไปได้นะคะ ในที่สุดก็คือ เดี๋ยวนะคะ ถามว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้ได้มาอย่างไรนะคะ ขอ ขอจอสองหน่อยค่ะ ก็คือได้มาจากท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกลุ่ม ไลน์ นี่นะคะ เป็น ไลน์ Open Chat ของ เอ่อ นักบัญชี ดอทคอม นะคะ กลุ่มนักบัญชี ดอทคอม เป็น ไลน์ Open Chat ที่ เอ่อ จะมีหลาย ๆ ท่านมาช่วยกันโพสต์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ เอ่อ แล้วก็คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาจากอันนี้ แต่ว่าก็ไปติดตามลิงก์ค้นลิงก์มาแล้วก็มาอ่านแล้วก็มาย่อยให้ฟังนะคะ ก็ยังไงขอบคุณท่านสมาชิกที่อยู่ในไลน์ที่นำข้อมูลใหม่ๆมาแชร์ร่วมกันเสมอนะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปแอดเข้าไปใน ไลน์ Open Chat นี้ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาวันศุกร์ด้วยคลิปสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ถ้าชอบหรือคิดว่าเป็นประโยชน์ที่ท่านจะต้องนำไปใช้ก็ช่วยแชร์ให้ก็จะเป็นกำลังใจแก่ทีมงานของนักบัญชี ดอทคอม และบริษัท ที บี ซี Law ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ